กราบสวัสดี เพื่อนๆ พี่น้อง ทุกๆคนทุกๆท่านที่เสพ YouTube กันนะครับผม พบกับผมในช่วง Q and A ครั้งนี้จะเป็นการตอบคำถามที่ได้ลงคลิปเอาไว้เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกๆคนได้ ฝากคำถามมาถึงผมนะฮะ ถามแนะนำตัวสารทุกข์สุขดิบอะไรก็ว่าไปนะฮะ ผมจะมาตอบ Q and A ทุกๆคนแล้ว รับชม ได้เลย คำถามแรกเลยนะครับ พี่ชื่ออะไรครับ ผมมีชื่อว่าไฮเทค ชื่อเล่นผมชื่อไฮเทค แต่ชื่อจริงขอสงวนไว้นะครับผม <laughs> ขอสงวนไว้ก่อน พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ ณ ปัจจุบันผมอายุ ยี่สิบสาม นะครับผม พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับผม อันนี้ ก็บางบอนนั่นแหละแถวแถวบางบอนกรุงเทพนะครับผม พี่มีสัตว์เลี้ยงไหมครับ และเป็นตัวอะไร ณ ที่แห่งนี้ คาดว่าไม่ฮะ <laughs> จะหันไปดูทำไม พี่ชอบกินอะไรเหรอครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนชอบกินแกงจืดเต้าหู้ แต่ณปัจจุบันนี้คือกะเพราฮะ กะเพราไข่ดาว กะเพราหมูสับ ย้ำว่าต้องหมูสับนะฮะ ถ้าเป็นกะเพราอื่นผมจะ พ่อบ้านล้มโต๊ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะผมค่อนข้างจะหยีกะเพราอ่ะไม่ไม่ไม่อยากกินเลยแต่พอมาลองชิมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตก็คือตอนม สี่ นะฮะผมก็ เหมือนกับว่า เหมือนค้นพบ และณตอนนั้นมาผมก็กินกะเพรามาตลอดเลยครับ พี่มีแฟนหรือยังครับมีครับมีแน่นอน นี่ฮะ แฟนผมแฟนผมรุ่นฮาตาลิด้วยนะฮะผมเออฮาตาลิ ของแท้นะฮะ <laughs> อะล้อเล่นน่ะ <laughs> ไม่ครับโสด <laughs> ไม่มีแฟนฮะตอนนี้โสดอยู่ ตอนนี้เป็นหนุ่มกัดมันอยู่ฮะ <laughs> แต่ผมก็สงสัยนะว่าถ้ามีแฟนแล้วจะรับผิดชอบตัวเองไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องทำใจนะครับผมถ้าหากว่าต้องโสดตลอดชีวิต ผมก็เตรียมเตรียมใจไว้แล้ว พี่เคยไปงานคอสเพลย์ไหมฮะ ขอตอบตรงๆว่า ผมแทบไม่เคยไปงานคอสเพลย์เลยนะครับผม ถ้าเคยไปก็แค่ครั้งเดียวฮะ ครั้งเดียวของผมก็คือตอนที่ผมไปถ่ายที่ เอ็ม บี เค Center ไองานคอสนัทสื่อนั่นแหละครับผม คุณผู้ชมสามารถรับชมคลิปดังกล่าวของผมได้ที่มุมขวาบนนี่นะครับผมนะมุมมุมมุมเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอเค รับทราบนะ จากคุณยีน เติมแซดเข้าไปด้านหลังด้วยนะครับผมแหมเขาถามมาว่าเริ่มมีความชอบพากย์เสียงตั้งแต่เมื่อไหร่หรอคะบรอพากย์ดีมากเลยค่ะทำต่อเรื่อยๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเกมพากย์ไทยของผมนะครับผมผมปลาบปลื้มจริงขอให้ช่องนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ผมจะไม่ได้ทำมันอีกนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ชีวิตผมมันอยู่แขวนอยู่บนเส้นด้ายผมอยากจะอยากให้คุณผู้ชมได้รับชมเกมพากย์ไทย มากๆมากกว่านี้เออ ก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับผม นะได้โปรด please ให้ช่องนี้ได้เติบโตเถอะผมจะได้มีกำลังใจทำนะฮะ <laughs> สำหรับคำถามนี้นะครับผมว่าเริ่มมีความชอบพากย์ไทยตั้งแต่เมื่อไหร่แรงบันดาลใจของผมนั่นก็คือธานุดัน แล้วก็ส่วนเรื่องที่ชอบว่าชอบตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ตอนที่ เห็น ธานุดันนั่นแหละฮะธานุดันเขาทำเกมพากย์ไทยผมเองก็ ผมเองก็อยากจะทำเหมือนกัน เล่นเกมอ่ะเล่นเกมแบบพากย์ภาษาไทยใช่ใช่ผมอยาก ผมอยากทำแบบนั้น ผมอยาก ที่จะเห็นเกมพากย์ไทยมากๆดังนั้นผมเลยมีความต้องการที่อยากจะพากย์ไทยแล้วก็ ลงคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมผมอยากจะทำให้ดีที่สุด ถึงจะพากย์ไม่ไม่ได้เรื่องก็เถอะเออ สำหรับผมผมว่าพากย์ยังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมก็แค่ อยากจะพากย์ เท่าที่ทำได้ใช่ผมอยากทำเท่าที่ทำได้ อย่างน้อยๆก็ ถ้าถ้าเขาเห็นคลิปนี้ก็ ว่าฮะ <laughs> จ้างหน่อยก็ยังดีนะครับผม <laughs> ถึงถึงจะไม่ได้เงินก็เถอะ จะอัดเกมกาชาไม่ก็เล่นหลายๆคนลงช่องไหมครับอืม โอเคครับคำถามถัดไปเลยครับผมคำถามสุดท้ายนะครับผมชอบการ์ตูนเรื่องอะไร ชอบหนังเรื่องอะไรการ์ตูนที่ผมชอบเลย อืม บอกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมก็ชอบทุกเรื่องนั่นแหละฮะ เออ เรื่องเรื่องไหนที่น่าสนใจก็ชอบหมด มันไม่มีอะไรแบบดีที่สุดอะ ผมก็บอกได้แค่นี้แหละ หนังที่ชอบ The Secret Life of Mitty Walter ครับผม เป็นหนังที่ทำให้ผม อยากจะลองค้นหาชีวิตของตัวเอง ใช่ หนังเรื่องนี้เป็นหนังค่อนข้างจะเป็นเรื่องโปรดเลยฮะ เป็นหนังเปิดโลกทัศน์ในเรื่องของการค้นหาความสุขของตัวเอง แทนที่จะทำตามคนอื่นนะครับผม นั่นแหละ ทำให้ผม เกิดอยากจะพากย์ไทยขึ้นมา นี่แหละ มันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ผมเปิดช่องนี้ แล้วก็ ทำการพากย์ไทยให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับผม พากย์ไทยเกม เออ ใช่ใช่ ต้องอย่าลืมว่าบอกว่าพากย์ไทยเกมนะฮะ คำถามแถมนะครับผม สิ่งไหนที่คุณทำและคิดว่าท้อที่สุด นั่นก็คือ เวลาลงคลิปฮะ ลงคลิปแล้ว คนไม่ค่อย ยังไม่มีแบบ คนที่เข้ามาดูกันเยอะๆ ผมรู้สึกท้อ ผมรู้สึกท้อ แต่ว่า ถอยไม่ได้ ห้ามถอย ถ้าคุณยังมีแรง ยังมีแรงเหลือนะฮะ คุณต้อง รักษา แรงของคุณ แล้วก็ก้าวมันต่อไป อย่าถอยเด็ดขาด เดินไปอย่างช้าๆ ยังดีกว่าได้พ้าแบบห่วยๆนะครับผม <laughs> ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Q and A ที่ผมได้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทุกคนได้เข้ามาถาม แล้วผมก็ได้ตอบทุกคนไปทั้งหมดแล้วนะครับผม สำหรับใครที่สนใจคลิปพากย์ไทยของผมแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับผม ตอนนี้ผม ต้องการ ให้ช่องนี้เติบโตจริงๆด้วยความสัตย์จริง และอยากให้ทุกๆคน ได้มีความสุขในการรับชมเกมพากย์ไทยนะครับผม ผมก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่ คนคนหนึ่งที่อยากจะ ทำ ทำสิ่งที่ คิดว่าทำแล้วเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด ไม่อยากจะเสียความเป็นตัวเองไป ผมก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะฮะ ถ้าหากว่าใครอยากให้ผมทำคลิปต่อก็ช่วยๆกันกดนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ได้โปรด please สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย See you again next video โอ้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ วู้ <laughs>
ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตาม ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ผม